การเที่ยวคนเดียวในมุมมองของแมว แมวมักจะอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ แล้วนั่นมันก็เป็นสิ่งที่หาไม่ยากจากการเที่ยวคนเดียว เพราะว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้จักในโลกใบนี้ยังมีอีกมาก ให้เดินทางไปสัมผัส การนับ1ถึง10ด้วยตัวเองในทุกๆวัน และออกจาก safe zone ของตัวเอง เพื่อมาเจอกับโลกในวันที่เราเปิดใจกับผู้คนเป็นพิเศษ ฉะนั้นสำหรับแมวการเดินทางมันเป็นเรื่องที่สวยงามและเรื่องน่าเศร้าไปพร้อมๆกัน เพราะการเดินทางจะให้เราสัมผัสกับเวลาที่ดีของผู้คน ความงดงาม การจากลาไปพร้อมๆกัน มันทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ ว่าเราควรจะไปทางไหนในเวลาที่เราเหลืออยู่ สุดท้ายไม่ว่าเราจะชอบการเที่ยวคนเดียว หรือไปกันหลายๆคน การเดินทางจะให้อะไรกับเราได้เสมอ แต่การจะรู้จักตัวเองสักครั้ง ในวันที่เดียวดายนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชีวิตของคนเราควรได้สัมผัสสักครั้ง ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแมวอีกแล้วนะคะ ในช่องเอ็มแมวเหมียวค่ะ ทุกคนคะวันนี้แมวจะพาทุกคนมาเที่ยวมาเดินเล่นถ่ายรูปนะคะ ที่หนองหลวงนะ ก็คือสถานที่ตรงนี้มันเหมาะกับการถ่ายรูปเนาะเพราะว่ามันจะเป็นแนวแบบเป็นแม่น้ำแล้วก็จะเป็นถนนนะคะ ก็คือถนนให้รถวิ่งอะไรอย่างเงี้ยตลอดเส้นเนี่ยข้างๆเนี่ยเขาจะเป็นแม่น้ำแบบยาวเลยอะ่ะคือสวยมากอะ่ะแล้วบรรยากาศก็ดีมากเลย แล้วก็ที่แมวอยู่เนี่ยมันจะเป็นสวนสาธารณะของหนองหลวงเนาะก็คือเขาจะมีพวกเครื่องเล่นพวกชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยให้เราเล่นออกกำลังกายนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยอะแมวชอบมากเลย แล้วก็วันนี้นะคะ แมวเห็นมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากเลยอะเป็นแนวแบบธรรมชาติแม่น้ำนะคะ แล้วก็แบบลมเย็นๆคือแมวอะมาช่วงบ่ายสามเนาะก็ถือว่ายังไม่เย็นมากนะคะ ก็ยังพอมีแสงให้เราแบบถ่ายรูปได้เนาะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหามุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ เป็นมุมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าไปค่ะ ทุกคนคะเนี่ยแมวเห็นตรงนี้ละจุดหนึ่งก็คือสวยมากเลยเนี่ยมันจะเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นยูคาลิปตัสเนาะมันจะเป็นแบบ2ต้นอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวแมวเนี่ยจะยืนอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยถ่ายรูปออกมาแล้วข้างหลังอ่ะเขาจะเป็นวิวแบบแม่น้ำอ่ะก็คือสวยมากเลยแล้วคือแบบลมแบบลมแรงมากเลยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงแมวหรือเปล่านะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายรูปกันเลยจ้าเซตแรกไปค่ะ ทุกคนคะมุมตรงนี้ก็สวยนะ ก็คือจะเป็นแบบถนนโค้งๆนะคะ เดี๋ยวแมวอ่ะจะไปยืนตรงกลางถนนนะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยถ่ายสาดไปนะคะ ก็คือมันจะเห็นแบบถนนโค้งๆข้างหลังเนาะเป็นมุมที่สวยมากๆเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันเลยเซตที่2ค่ะ ทุกคนคะแมวมาเจออีกจุดหนึ่งแล้วแมวจะบอกว่าวิวข้างหน้าแมวอะสวยมากแมวอยากทุกคนเห็นมากเลย คือมันสวยแบบ มันสวยอะมันเห็นแล้วแบบมันสบายใจมันแบบมันสบายตามันสดชื่นคือมันโล่ง ไปค่ะเดี๋ยวแมวจะพาไปดูนะเดี๋ยวเรานับ1 2 3มาทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหม สวยมากเลยข้างหลังแมวอะ เนี่ยนะคะก็จะมีโต๊ะนั่งให้แบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามานั่งชมวิวด้วยกันนะชมวิวเย็นๆ
การเที่ยวคนเดียวในมุมมองของแมว แมวมักจะอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ แล้วนั่นมันก็เป็นสิ่งที่หาไม่ยากจากการเที่ยวคนเดียว เพราะว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้จักในโลกใบนี้ยังมีอีกมาก ให้เดินทางไปสัมผัส การนับ1 ถึง 10ด้วยตัวเองในทุกๆวัน และออกจาก safe zone ของตัวเอง เพื่อมาเจอกับโลกในวันที่เราเปิดใจกับผู้คนเป็นพิเศษ ฉะนั้นสำหรับแมวการเดินทางมันเป็นเรื่องที่สวยงามและเรื่องน่าเศร้าไปพร้อมๆกัน เพราะการเดินทางจะให้เราสัมผัสกับเวลาที่ดีของผู้คน ความงดงาม การจากลาไปพร้อมๆกัน มันทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ ว่าเราควรจะไปทางไหนในเวลาที่เราเหลืออยู่ สุดท้ายไม่ว่าเราจะชอบการเที่ยวคนเดียวหรือไปกันหลายๆคน การเดินทางจะให้อะไรกับเราได้เสมอ แต่การจะรู้จักตัวเองสักครั้ง ในวันที่เดียวดายนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชีวิตของคนเราควรได้สัมผัสสักครั้ง ค่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนไปตามแมวมานะ ทุกคนคะใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ หรือว่ามาเดินเล่นมาออกกำลังกายเนี่ยแมวก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดเนี่ยมันก็จะสกปรกเนาะแล้วก็ขยะเนี่ยมันจะเรี่ยราดมันก็จะทำให้ไม่น่าเที่ยวนะคะ คือมันจะรกหูรกตาเราเนาะคือจริงๆแล้วอะพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้จะมาช่วยเราเก็บได้ตลอดเวลาเนาะก็คือก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยตัวเองนะคะ แบบว่าเอาอะไรมากินเอาขนมหรือว่าเอาน้ำอะไรมากินขวดน้ำเศษขนมอะไรนะคะ ก็ทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็จะมีขยะให้ตามจุดต่างๆด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีถังขยะนะคะแม่ก็ฝากไว้ตรงนี้เนาะโอเคค่ะ สถานที่ที่เรามาเที่ยวเนี่ยมันก็จะได้แบบว่าน่าเที่ยวนะคะ แล้วก็มันจะได้สวยงามช่วยๆกันอนุรักษ์นะคะ ทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ แมวพาทุกคนมาแจกทริคถ่ายรูปสวยๆนะคะ ที่หนองหลวงที่นี่นะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งเนาะที่เหมาะกับการที่จะมาพักผ่อนนะคะ มาดูพระอาทิตย์ตก มาเดินเล่นมาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เป็นคือมีคนมาตกปลาด้วยนะที่เนี่ยเขาไม่ห่วงเลยนะ คือแบบว่าเราเอาเบ็ดมาตกปลามานั่งตกปลาอย่างเงี้ยก็คือมานั่งตกได้เลยนะคะ ทุกคนวิวดีมากบรรยากาศดีมากแมวชอบมากแล้วลมก็เย็นนะคะ ที่แรกเนี่ยว่าจะรอดูพระอาทิตย์ตกนะแต่มันยังไม่ตกไงคือช่วงเนี้ยมันมืดมันช้าเนาะมันกว่าจะมืด แม่ก็ว่าจะไม่รอนะคะ ค่ะทุกคนก็ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะ แม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของแมวหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวนะ แล้วก็อย่าลืมพลาดคลิปต่อไปนะคะ ว่าแมวจะพาไปทำอะไรนะคะ ใครนะคะที่ชอบที่นี่นะคะ ก็มาเที่ยวตามได้เลยนะคะ ทุกคนเขาเปิดทุกวันเลยนะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบชิลๆแนวธรรมชาตินะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยค่ะเหมาะมากเลยนะคะ วันนี้แมวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนที่แรกอะแมวว่าจะจบคลิปแล้วนะ แต่ว่าแมวขับรถออกมาข้างนอกนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าเลย เนี่ยตรงนี้มันดีมากเลยอะแล้วแบบมันลงมาข้างล่างได้ไง แล้วก็มันอยู่ใกล้แม่น้ำมากเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ เป็นวิวที่ดีเป็นวิวที่สวยมากแมวชอบวิวนี้นะคะ แมวก็เลยลงมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วจริงๆนะ สวยมากอ่ะ เป็นวิวแบบตัดกับภูเขาฟากนู้นด้วยอ่ะทุกคนมาชอบมากเลย แล้วลมก็แบบเย็นมาก แต่ว่าเราถ่ายในวิดีโอเนี่ยมันอาจจะมืดเนาะเพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ ตอนนี้แสงก็เริ่มจะหมดแล้ว ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่เดี๋ยวแมวก็จะไปแต่งรูปเอา เดี๋ยวแมวจะถ่ายรูปตรงนี้นะคะ สักนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวแมวก็จะไปจริงๆแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้ว